ครั้งนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับออดี้รู้ไหมมันเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ ยังไงบ้างครับพี่
ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการ เหมือนออกแบบมาแล้ว มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนใน PICKPACK เราเป็นคนคิดค้นขึ้นมา ครับก่อนจะชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจนะครับ แล้วก็กด Subscribe ทางช่อง YouTube เราด้วยนะครับ หรือถ้าอยากติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ PICKPACK สวัสดีครับ
พี่แพ็คสวัสดีครับ
ผมเมฆนะครับ
ผมออดี้ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ PICKPACK Review ครั้งนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับออดี้รู้ไหมมันเปลี่ยนแปลงยังไง
PICKPACK Review ครับ ยังไงบ้างครับพี่
ก็นี่ไงเรามาคู่กันแล้ว <laughs> ได้มีโอกาสมาทำร่วมกันแล้วนะครับ ก็จากเดิมที่เราจะสลับกันมานำเสนอนะ
ใช่
โดยครั้งนี้นะครับ เห็นไหมครับออดี้ผลิตภัณฑ์ข้างหน้า ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ได้มาจากการแต่งตัวที่เรา make ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ รู้ไหม
ครับ
หลังจากนี้นะครับรายการ PICKPACK Review เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็จะมีช่วงใหม่เข้ามา นั่นก็คือช่วงของ Be My Guest นะครับ ช่วงนี้นะครับออดี้มันจะเป็นช่วงที่พี่นะครับจะเป็นคนเนี่ยไปหาพนักงานใน PICKPACK เนี่ยแหละครับ ก็คือจุดประสงค์ของการทำช่วงนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าการทำแบรนด์เนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ ทุกคนมันสามารถทำได้นะครับ
ใครๆก็ทำแบรนด์ได้นะครับผม
ใช่ให้มันดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมว่าทำแบรนด์ยังไง โดยเริ่มต้นจากพนักงานใน PICKPACK ของเราเนี่ยแหละ พนักงานใน PICKPACK ของเรามีกี่คนได้ครับดิ
ประมาณ30กว่าคนได้
30 กว่าคน แต่ว่าเราก็จะให้ตัวแทนครับ
ใช่แผนกละหนึ่งคน งี้ดีกว่า
อ่ะเข้าเรื่องเลยนี่ข้างหน้าเห็นไหมมันคืออะไร
มันเป็นขวดอโรมาครับผมตัวนี้
โอ้
เป็นขวดแก้วนะครับตัวนี้ขวดแก้วอโรมาที่ผ่านการทำสีก็คือทำฟอสมาเป็นสีขาวด้านนะครับผม
สวยงาม
ตัวนี้ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยตัวขวดเปล่านะครับผมตัวนี้มันจะเป็นแบบเนื้อมันจะด้านๆนะครับผมตัวนี้ขวดแก้ว
อ๋อ เนี่ยลองขวนดู จะมีเสียงขูดขูดมัน
ใช่จะเป็น เนื้อ matte นะครับผมไม่ได้เป็นสีเงาตัวนี้ทำด้านมาฝาก็เป็นฝาปิดขาดนะครับผมถ้าเราบรรจุปิดไปได้เปิดเนี่ยนะฮะ
สีออกด้านๆอือฮึ เป็นจุก
ฝา เกลียวมันจะขาดออกจากกันเป็น
ครับ
safety ก็เป็นจุกในให้จุกใน
ที่บอกว่าฝาบิดขาดก็คือเมื่อปิดจนสุดแล้วเปิดอีกทีเกลียวมันจะขาดจากกันใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ยังไม่ปิดเนี่ยครับมันจะมาอย่างนี้นะครับตอนแรก
เป็นจุก
เดี๋ยวเราก็จะหมุนปิด
จุกนี้ก็เหมาะกับการเหยาะด้วยนะ
ได้
ออกมาในปริมาณที่ไม่พรวดจนเกินไป
ถ้าเราปิดจนแน่นนะครับตัวนี้เนี่ย มันก็จะล็อกเข้าไปถึงคอ
อ่าฮะ
แบบนี้
ครับ
พอเราเปิดใช้ปุ๊บเดี๋ยวดูนะฮะ
โอ้โห
เนี่ยบิดขาดออกอย่างนี้
ทำไมต้องบิดขาด
ทำ ทำให้ผู้บริโภครู้ได้ครับว่าสมมติ product เราเนี่ยวางอยู่บน shelf แล้วไม่ถูกเปิด
อ่า
ใช่ของยังใหม่อยู่นะครับผมในสินค้ายังไม่ถูกเปิดแน่นอนตัวนี้รับประกันความปลอดภัยประมาณนั้น
อืม อ่า เรียกได้ว่ามันเหมือนทำให้แบรนด์ของคุณเนี่ยเหมือน
เหมือนยกระดับไปอีก
ยกระดับแบรนด์
แบรนด์ไปขั้นหนึ่ง
ให้ผู้บริโภคเชื่อถือเราได้มากขึ้น
เชื่อถือได้มั่นใจได้นะครับว่าสินค้าที่วางอยู่เนี่ยยังไม่ถูกเปิด
มั่นใจได้ อ่าโอเคสุดยอดที่มี
ใช่ ตัวนี้ก็มี 2ไซส์ครับไซส์เล็กนี่ก็10 ml ไซส์ใหญ่ก็100
อืม
ml
นะครับเห็นข้างๆกันแล้วเนาะว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการ เหมือนออกแบบมาแล้วนะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนใน
ออกแบบ
PICKPACK เราเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับคือเขาอะอยากทำแบรนด์ตรงนี้แต่ว่า
อืมครับ
inspiration หรือว่าอะไรต่างๆที่เขาแบบใส่เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปฟังกันว่าเขามีแรงบันดาลใจยังไงแล้วทำไมถึงอยากทำแบรนด์ตัวนี้ซึ่งผมว่ามันยากนะ
ครับผม ครับ
ดูดิใครจะไปคิดได้ว่าจะทำสารสกัดจากอะไรนะเนี่ยมันอ่านว่ามหัดนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามหัดคืออะไรหลายคนอาจจะรู้แต่เราสองคนไม่รู้นะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปถามจากปากผู้ออกแบบเองดีกว่า
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับแขกรับเชิญก็อยู่กับเราแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณตั้มครับผม
นะ น้ำสวัสดีครับ
พี่ตั้มสวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับว่าเป็นใครทำอะไรอยู่ที่
นะครับ
PICKPACK ครับผม
ผมชื่อนายเมธสิทธิ์นะครับสายเลนอยู่ PICKPACK เป็นพนักงาน PICKPACK ครับผมเป็นตำแหน่ง ดีไซน์ครับผม
โอ้เรียกได้ว่ามาตำแหน่งเนี้ยน่าจะได้เปรียบในเรื่องของการออกแบบอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเข้าที่ Product กันเลยครับ
ตัวนี้เนี่ยก็คือการออกแบบของพี่ตั้มออกแบบเองใช่ไหมครับในของนี้เป็นซีรีส์มีด้วยกัน2แบบอันนี้มันแบบเดียวกันแต่คนละสีใช่แต่อันนี้ก็คือเป็นอีกแบบหนึ่งมาครับตัวนี้มันคืออะไรผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ สองแบบสองสีครับผม เป็นเซรั่มครับเซรั่มเกี่ยวของมหัดครับผมคือรักษาพวกสิวพวกอะไรประมาณเนี้ยครับมันใช้
อืม
สารสกัดจาก มหัดเลยมันเป็นออร์แกนิก 100%อะไรเงี้ย
อืม มหัดนี่คือผลไม้ถูกไหม
ใช่ครับทานได้ทานได้
ใช่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ตัวทั้งผลไม้ทั้งใบสามารถใช้งานได้หมดเลยครับผม
อืม
ยอด แล้วผมสงสัยนิดนึงมหัดเห็นบอกว่าเป็นผลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงเลือกใช้เป็นใบ นี่เป็นใบของต้นมหัดหรือเปล่าถ้าให้ผมเดา
ใช่ครับ
อ๋อทำไมถึงเลือกใช้เป็นใบอะครับคุณตั้ม
ผมจะอ้างอิงว่าเนี่ย product ขวดอันเนี้ยครับเป็นมหัดแล้วก็ไอตัวใบเนี่ยคือเป็นใบของมหัดครับผมมันจะดูเหมือนกับ
อ๋อ
อืม
ให้มันดูมีความโยงหากันหน่อยอะไรประมาณนั้น
คือจะบอกว่าผลิตภัณฑ์อ่ะมันอยู่ในนี้แล้ว
ใช่ครับ
ส่วนประกอบของมันอ่ะอยู่ด้านนอกเพื่อให้มันดูแบบสื่อได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วสีทำไมถึงต้องออกแบบมาสองสีครับมีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ
ด้วยความที่ผมอยากทำผลิตภัณฑ์ที่ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้
อ๋อ ผมอ๋อ
ก็คืออยาก
อืม
ความหมาย
ทำดูเหมือนเข้มแข็งบ้างดูผิวเข้มแข็งดู
อ่า
ดูแบบ ผู้ชายบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าส่วนมากตลาดเราอ่ะคือจะมีแต่ของผู้หญิงซะส่วน
อ่า
นี่
ใหญ่ช่วงเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็หันมาดูแลสุขภาพผิวแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ดูแล จริง
ครับ
ครับเรียกได้ว่าก็คือกลุ่มเป้าหมายเรากำหนดไว้แล้วว่าคือมีได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ครับผม
มาตัวนี้บ้างอ่ะตัวนี้เราพูดไปละเหมือนกัน
ตัวนี้ ตัวนี้นะครับเนี่ยดูจากใกล้ๆมันจะเป็นลักษณะ คือเป็นเห็นชัดเจนอันนี้คือเป็นแนวไหนครับเนี่ย
อันนี้จะแสดงให้เห็นเลยว่าเป็นผลมหัดครับผม
ผล
อืม
จะเรียบๆไม่ง่ายแต่
อืม
เลือกผลิตอันนี้ขึ้นมาออกแบบอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้มีความรู้สึกว่าเหมือนงานสกรีนแต่ว่าทางที่อันเนี้ยมันเป็นสติกเกอร์ฝ้า
อืม เออดูไม่ออก
ใช่
อ๋อเป็นสเตอร์
ตอนแรกผิวเผินนึกว่าสกรีนเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ นี่ถ้ามองไกลๆก็เหมือนงานสกรีนนะครับในกล้องถ้าไม่ซูมเข้ามาก็อาจจะดูไม่ออกก็ได้
อืม
ครับผม
ก็คือเราทำ mock up มาสองมาด้วยกัน3 pattern
ใช
อื่ม
ท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณตั้มเลือกในแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
เพื่อให้มันดูแบบสื่อสารออกมาได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ เรียกได้ว่าคือแบบจากเดิมเนี่ยเปลี่ยนแปลงออกมาค่อนข้างเยอะนะครับจะถามพี่ตั้มนิดนึงว่าทำไมเราถึงเลือกเป็นผลิตภัณฑ์นี้ล่ะในการ
ใช่
อืม
ทำเป็นแบรนด์เรา
คือที่บ้านครับผมใช้ มีสวนของมหัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยลองเอามาทำดูว่าเออมันทำประโยชน์อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืม มาแปรรูปยังไงได้บ้าง
ใช่ใช่เพราะว่านอกจากเอาไปทานแก้โรคได้แก้เอาไว้ทานปกติได้เป็นผลไม้อะฮะก็ มาแปรรูปเป็นเซรั่มก็ได้
เรียกได้ว่าสรรพคุณเขาเยอะนะครับ
ครับผม
เรียกว่าจริงๆก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับต้นนี้
ครับผม
หรือว่าพี่ตั้มก็เขาก็อาจจะเชี่ยวชาญจริงๆนะครับคือการทำแบรนด์นะครับก็อันนี้ฝากไว้นิดนึงว่า ไม่ว่าใครก็ทำได้นะครับ คุณจะอยู่ที่บ้านคุณถนัดอะไรเนี่ยเริ่มต้นก่อนเนาะว่าเรารู้สึกชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เราจะทำเป็นงานอดิเรกก็ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะออกมาแล้วก็ทำแบรนด์เนาะควบคู่กันไป
ใช่
อันนี้คือตั้มก็มองเห็นว่ามันก็เป็นโอกาสในการที่จะออกมาทำอะไรตรงนี้ได้นะครับและคิดว่าในอนาคตจะมีการพัฒนาต่อไปยังไงดีครับคุณตั้ม
ใช่ ใช่ครับ แน่นอนครับก็คือเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนก็ต้อง
อืม
ช่วยกันเหมือนกับ research ลูกค้าว่าเออตัวไหนน่าจะดีกว่ากันเข้าใจง่ายดูสวยดูอะไรเงี้ย
เออใช่
อืม
ดูแพงดู
ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยดู
ครับผม
นี้นะครับก็เรียกได้ว่าพี่ตั้มก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมกับออดี้เนี่ยจะมาพูดถึงการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์นิดนึงเรียกได้ว่าพี่ตั้มเนี่ยเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ได้ ถูกต้องนะครับผมคือแก้วนะครับเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเรามันช่วย
ใช่
support ผลิตภัณฑ์ได้ดีอยู่แล้วเนาะใช่ไหมออดี้
ใช่ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นสารระเหยหรืออะไรก็ตามเนี่ยแก้วเนี่ย safe ที่สุดแล้ว
เซรั่มพวกองค์ประกอบเกี่ยวกับวิตามินอะไรพวกเนี้ยแก้วพวกเนี้ยช่วยได้แล้วการที่เขา
อืม อืม
ชุบทำฝ้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยในส่วนของเรื่องการป้องกันแสงอีกชั้นหนึ่ง
อืมใช่แล้วที่สำคัญของตัวนี้ไม่ต้องสั่งผลิตแล้ว
เหมือนกัน
PICKPACK มีอยู่แล้วใช่ไหมครับออดี้
มีครับขวดขาวสองไซส์นี้มีในสต็อกอยู่แล้ว
อ่า เป็น new arrival ของ PICKPACK ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพี่ตามก็ได้เลือกออกมาแล้วนะครับว่าอยากทำผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็ได้เลือกใช้เป็นขวดแก้วด้วยตัวเองด้วยนะครับพี่ตั้มเลือกบรรจุภัณฑ์ได้ถูกนะครับแล้วก็เข้ากับการใช้งานจริงๆ
ใช่ ใช่
นะครับครั้งหน้านะครับก็คือเราก็จะเชิญนะครับก็คือพนักงานใน PICKPACK นี่แหละนะออดี้ให้มาออกแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเองกันนะครับแต่ว่าครั้งหน้าอาจจะไม่ใช่แผนกดีไซน์แล้วนะครับก็คือเขาอาจจะมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะมา
ครับ
brief งานอีกทีหนึ่งแล้วก็จะนำไปสู่การออกแบบกับทางดีไซน์ก็อาจจะให้คุณตั้มแล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆในทีมดีไซน์มาช่วยด้วยในการออกแบบ
ผมได้ครับ
ครับ
แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าตั้มมีพื้นฐานเรื่องการออกแบบอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่มีติดปัญหาเรื่องการออกแบบนะครับก็คือเขาจะไปได้เร็วกว่านั่นเองแต่เรื่องของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์อันเนี้ย
ครับผม
ทางตั้มก็ต้องศึกษามาก่อนซึ่งทำการบ้านออกมาได้ดีมากเลยครับ
ใช่ ถ้าไม่ได้ศึกษามาปรึกษาน้องๆได้นะครับคือ
อืม
พวกเขามีการศึกษามาเรียบร้อยแล้วว่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ไหนบ้างบรรจุภัณฑ์แบบไหนบ้างอะไร
ครับผม
ครับแบบไหนเหมาะสมอะไร
เงี้ย ใช่
พวกเราสองคนก็จบทางด้านแพคเกจจิ้งมาโดยตรงนะครับซึ่งถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักไลน์มาสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ Line @sign
PICKPACK ครับผม PICKPACK มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับผมกับออดี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ตามผม
ครั้งหน้าเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำบรรจุภัณฑ์แบบไหนซึ่งใครจะเป็นคนออกแบบอย่าลืมติดตามชมกันนะครับเมย์กับออดี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในรายการ PICKPACK Review ในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ